Summoners War ครับ ผมนาย Stormy Knight วันนี้มี กิวเฮียทัศน์ครับสมาหนึ่งในสมาชิกกิวเฮียทัศน์ชื่อสมาชิกคุณ Note สองนะครับ มาบุกบ้านครับ ดูบ้านน่าสนใจมากอยากมารีวิวครับ บ้านเขาใช้เป็น เจ้าลิงลมครับเป็น lead อ่ามี lead ที่ดีมากคือ lead เอช พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ให้กับทุกตัวนะครับ แล้วก็มีท่า stun กับเกราะแตก passive เนี่ยเป็นการเคาน์เตอร์เวลาเพื่อนโดนกดโดนโจมตีนะครับ แล้วก็ลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเอง ส่วนเจ้า Beast Monk ไฟเนี่ย มีท่าโจมตีหมู่แบบห้าม heal นะครับ แล้วก็มีการ heal ที่รุนแรงนะ ท่าหนึ่งก็คือตีแล้ว ผมไม่มั่นใจตีทำอะไรได้เลย ตีตามเลือดเนาะ แล้วก็ ติดพิษครับ ส่วนเจ้า Beast Monk นะ เหมือนผมเคยรีวิวไปก็คือมีท่าดีโวกับเพื่อนนะ เหมือน Paladin ก็คือรับ damage แทนเพื่อนนะครับ แล้วก็มีท่า slow หมู่ครับ แล้วก็เป็นพิษไฟครับ คราวนี้เนี่ย อาจจะ rune เขาอาจจะน่าจะแน่นนะ ผม คิดอย่างนั้นก็เลย อยากจะดีไซน์ทีมมาประมาณนี้ครับ ใช้ arc แสงเป็น damage ครับ แล้วก็เอาเจ้าอันดีลมไปไปกลาง ไปล้าง debuff นะครับ แล้วก็ คิดว่าจะใช้ช้างน้ำครับ ประมาณนี้ลองดูกันครับเพื่อนๆ <coughs> มีโอกาสครั้งเดียวด้วย <laughs> โอเคมาลุยกัน พีทไฟเขาก็คง พีทไฟไม่เปิดครับ พีทไฟไม่เปิดผมต้องเปิดอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเอาช้าง เอา ผมเอาช้างน้ำมาแทงเจ้า ลิงหลงนี่แหละครับ ผมวกติดด้วยครับ <laughs> ตลกดีครับโย่นะครับ มาเต็มครับ โอเคครับ อ่า ผมรี skill Beast Monk แล้วกันแล้วเดี๋ยวเอาช้างน้ำ provoke พลีดไฟครับ โอเคครับสำเร็จอยู่นะ เจ้า Beast Monk ไฟอย่า extra turn แล้วกันครับ ถ้าฆ่าพิษไฟได้ก็จะโอเคหน่อยครับ อีกนิดเดียวครับ คลิกโอเค just alright แล้วครับ เรา provoke ต่อไปครับ มาคราวนี้นี่เราฆ่าใครครับ เราฆ่าตัวที่ปวดเราแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาจะทำเกราะแตกเจ้า arc แสงผมนะครับ damage ผมมีตัวเดียวครับ arc แสงครับ โอ้ตีเป็นหมื่นนะ <laughs> เจ๋งดีเหมือนกันนะครับ คิดว่าดีไซน์ทีมมาถูกนะ ต่อไปคราวนี้ provoke ใครครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาเจ้าอาร์คแสงเนี่ย ลบ buff ได้ หรือเอาอินูลบ buff เจ้า อ่า บีสมองน้ำได้ครับ ผม provoke เจ้าบีสไฟแล้วกัน ไม่ติดนะ อืม ไม่ติด รี cooldown โอเค รี cooldown ติดครับ โอเคงั้นผมได้ตีฟรีเรื่อยๆครับ อีกนิดเดียวเองนะครับ โอ้ ขอ extra turn ได้ไหม ไม่ ไม่ได้ก็สำเร็จอยู่ครับ โอเคครับ ถือว่า อ่า แนวความคิดผมผ่านนะครับ คุณโน้ต <laughs> โอเค อย่าโกรธผมนะ ถือโอกาสมารีวิวแล้วกันนะครับ โอ้โห extra ซะ พวงไม่ติดเลยครับ บีสมองไฟเขาเลสเยอะหรือเปล่า โอเค <laughs> พอแล้วบอกนะ โอเคผม play safe นิดนึงครับ รี cooldown ปีกมองไฟ provoke ไว้ โอเคสำเร็จแล้ว คิวแล้วกันครับ โอเคผมได้ตีนะ ได้จะได้ตี โอเคครับ เป็น full heal เลยนะ <laughs> heal สี่ตัวนะครับ โอเค โอเคครับผม เป็นไปตามแผนทั้งหมดนะครับ <laughs> เอาฮิวมาสี่ตัวสู้เลยนะครับคุณโน้ต โอ้ แรงเข้าไปสูงแล้วด้วยครับ โอเค มาดู rune เจ้าอาร์คแสงผมกันครับ ตอนนี้อาร์คแสงผมใช้เป็น อ่า Blade Stun ครับ สอง Defense นะครับ สี่ Crit Damage หก Defense ครับ ก็ Defense ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มี Crit Rate เจ็ดสิบห้า Crit Damage หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครับ อันดีลมผมใช้เป็น Swift Energy นะครับ Speed เอช พี เอช พี ครับ Speed ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสอง นะ เลือด หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าใช้ได้ อินูเป็น Counter Extra ครับ เลือด หนึ่งหมื่นสามพัน Speed ห้าสิบแปด ครับ มีความแม่นยำอยู่นิดหน่อย สี่สิบ ครับ Speed เอช พี เอช พี นะ rune ยังเป็น ห้า ดาวอยู่ เดี๋ยวเก็บ หาของมาอัปเกรดให้นะครับ ส่วนเจ้าช้างน้ำนะ ฮีโร่ของเราเลยนะครับ <laughs> เป็น Nemesis Extra ครับ เป็น เอช พี เอช พี เอช พี หมดเลย มี speed ยี่สิบสาม ครับ เลือดหลัง สองหมื่นสามพัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ชอบคลิปอะไรน่าสนุกๆของผม กดมุมขวาล่างนะครับ สวัสดีครับ